สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเค นิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง The Boogeyman ซึ่งเป็นหนังผีนะครับ แนวสยองขวัญระทึกขวัญและลึกลับน่าค้นหาว่ามันคือตัวอะไรมันมาจากไหนแล้วมันต้องการอะไร นี่คำว่า Boogeyman เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่มีมานานมากแล้ว คือเป็นปีศาจที่อยู่ในความมืด คอยที่จะ กิน คนที่อ่อนแอเด็กที่ขี้หวาดกลัวนะครับ เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนาน ก็คือมันเหมือนพ่อแม่หรือผู้ปกครองคนสมัยก่อนน่ะชอบหลอกเด็กๆว่า ให้แบบว่าทำตัวดีๆนะลูกอย่าดื้ออย่าซนอะไรประมาณนี้เหมือนคนบ้านเราก็เป็นอย่างนั้น สมัยก่อนฝรั่งก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับหลอกว่ามีบูกี้แมนเพราะฉะนั้นหนูจะต้องทำตัวดีๆ หนูจะต้องนอนนิ่งๆ หลับไปซะอย่าสงสัยอย่าอะไรมากมาย แล้วไอ้จินตนาการเหล่านี้สตีเวนคิง พี่โอไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องใช้วอลแหวนนะครับสตีเฟนมันสะกด Stephen มันควรจะใช้ for fun นะครับ เคยอ่านหนังสือของสตีเฟนคิงสมัยก่อน เขาก็ใช้คำว่าสตีเฟนคิงอ่ะแล้วมาเรื่องนี้เรื่องแรกใช้สตีเฟนคิงเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้น รวมอยู่ใน รวมเรื่องสั้นแนวสยองขวัญของสตีเฟนคิงพี่โออาจจะติดปากออกเสียงสตีเฟนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่คุ้นกับคำว่าสตีเวนเลย ก็ Boogeyman เป็น ก่อนหน้านี้ผลงานของสตีเฟนคิงที่เราได้ดูกันมี 2 ภาคจบนะครับ ก็คือเรื่อง It อันนั้นภาคละประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า รวม 2 ภาคก็เกือบ 5 ชั่วโมง แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นแล้วเอามาขยายได้ประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีโดยประมาณ ทีแรกเนี่ยเรื่องนี้เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะลงโรงใหญ่ แต่เนื่องจากผู้กำกับคุณร็อบใช่ไหม พี่โอขอดู <laughs> ชื่อขออ่านหน่อยนะครับ ผู้กำกับคุณร็อบซาเวจเนี่ยเขาเคยทำแต่หนังจอเล็กมาตลอดเลยมีผลงานเยอะไปประมาณ 20 รายการ แต่ไม่เคยขึ้นโรงใหญ่มาก่อนเลยเท่าที่พี่โออ่านเจอนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนี่น่าจะเป็นเรื่องแรกของเขา หลังจากที่มีรอบ screen test คือให้บรรดาแฟนๆสตีเฟนคิงและแฟนสยองขวัญแฟนค่ายหนังเนี่ย นี่ค่ายอะไรอะ 20th Century Fox ใช่ไหม ก็ค่ายลูกค่าย Fox นะครับ เอ้ย 20th Century ไม่มี Fox แล้ว Disney ซื้อไปแล้วนะครับ เป็นค่ายย่อยของ Disney ไปแล้ว ก็หลังจากที่ให้แฟนๆผู้กลุ่มตัวอย่างได้ชม ปรากฏว่าชื่นชอบมาก เช่นเดียวกับเรื่อง Smile ของ Universal UAP สมัย ปีที่แล้วนะครับ ที่พอชอบมากแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาเรื่องนี้มาลงฉายในโรงภาพยนตร์เลยก็แล้วกัน คะแนนที่ปรากฏออกมาหลังจากที่ฉายโรงแล้วก็ไม่น้อยนะครับ ได้ประมาณอยู่ในระดับ 6 7 6 ระหว่าง 6 ถึง 7 ซึ่งถือตามหลักของหนังสยองขวัญเนี่ยถือว่าระดับนี้ระดับดีนะ เพราะหนังสยองขวัญนี่ เอาจริงๆละ ถ้าคะแนนได้4ขึ้นไปเนี่ยถือว่าดูได้แล้วสยองแล้วมันต้องมีอะไรดีๆที่จะทำให้คนดูชอบได้แล้วนะครับถ้าต่อแค่4ขึ้นไปเนี่ยถ้าเป็นหนังทั่วไป4นี้อาจจะถือว่าไม่ผ่านแต่เรื่องนี้ได้มาถึงระหว่าง6ถึง7 7กว่าด้วยซ้ำจาก พี่โอก็ไม่ได้ท่องจำนะครับต้องขออภัยด้วย ก็ถือว่าผ่านใช้ได้แล้วพี่โอไปดูแล้วพี่โอก็มีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวคำว่า Boogeyman เนี่ยมันถูกใช้ออกมาในเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจว่าอย่างนั้น มันเป็นไปตามตำนานว่า Boogeyman คือสิ่งลึกลับที่อยู่ในความมืดนะครับอันนี้เขาเคยเอาคำว่า Boogeyman เนี่ยเคยไปใช้เรียกตั้งใจว่าจะใช้เรียกจอห์นวิกภาค4ด้วยจอห์นวิกภาค4จะมีชื่อ Boogeyman กับบาบายาก้าบาบายาก้านี่ก็เป็นพวกบรรดาแม่มดของรัสเซียก็คือบุคคลที่ทำตัวลึกลับโผล่มาฆ่าตายแล้วก็หนีไปได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ Boogeyman เป็นปีศาจลึกลับแต่ไม่รู้ว่าเป็นปีศาจในพระคัมภีร์หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้มีชื่อไม่มีหมอผีไม่มีบาทหลวงอะไรมาปราบอย่างนั้นนะครับ Boogeyman เป็นเพียงปีศาจในนิทานแต่เรื่องนี้เขาก็สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะ มันจะกินเฉพาะเหยื่อที่มีความกลัวถึงที่สุดเท่านั้นก็คือขั้นแรกเนี่ยมันไม่สามารถหลอกคนที่จิตแข็งได้มันไม่สามารถหลอกคนเข้มแข็งไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่คนที่อ่อนแอเนี่ยมันจะแหย่ทีละนิดพอเริ่มกลัวขึ้นเรื่อยๆเริ่มกลัวขึ้นเรื่อยๆอำนาจของมันที่มีต่อคนนั้นก็จะมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มเมื่อกลัวถึงที่สุดเมื่อนั้นแหละมันจะจัดการได้เลยนะครับแล้วมันก็จะทำให้ มันกินสิ่งนี้เป็นอาหารแล้วมันก็จะหาคนที่ หวาดกลัวคนที่อ่อนแอไปเรื่อยๆและไอ้คนที่อ่อนแอจากครอบครัวหนึ่งถ้าหมดแล้วเนี่ย ไอ้คนนี้มันก็จะอาจจะโดนเกาะเพื่อไปหาครอบครัวอื่น ที่จะเป็นเหยื่อของมันต่อไปและครอบครัวของพระเอกนางเอกนี้นางเอกชื่ออะไร ชื่อจำนามสกุลได้ว่าทัชเชอร์นะครับ นางเอกโซฟีทัชเชอร์มาจากเรื่อง Star Wars ซีรีส์ Boba Fett นะครับแล้วก็พระเอกเป็นพ่อเขาเรียกยังไงล่ะก็คือหนังเรื่องนี้เป็นครอบครัวจะไม่มีพระเอกนางเอกก็แล้วกันก็คือถ้าเรียกนางเอกก็คือไม่มีพระเอกถ้าเรียกพ่อเป็นพระเอกก็ไม่มีนางเอกนะครับก็ ตัวเอก เป็นพ่อกับลูก พ่อคือคริสเมสซิน่าใช่ไหมครับคริสเมสซิน่านี่ล่าสุดเคยเจอเขาในเรื่องแอร์แสดงเป็นผู้จัดการของไมเคิลจอร์แดนนะครับแล้วก็มีตัวที่นำเชื้อมาปล่อยเนี่ย เป็น นักพากย์แนวหนังซูเปอร์ฮีโร่แอนิเมชันมากมายแล้วก็เป็นตัวประกอบในหนังซูเปอร์ฮีโร่เยอะล่าสุดเจอเขาในเรื่อง Guardian of the Galaxy แสดงเป็นเว็บตัวที่มีรูๆนะครับอันนั้นให้เสียงพากย์เขาชื่อว่า เดวิดเดสมาชันอะไรนี่แหละส่วนน้องที่น่ารักที่สุดในเรื่องนี้เป็นลูกสาวครับคือน้องชื่อวิเวียนไลล่าแบลร์พี่โอชอบมาก นี่ Boogeyman มันจะอยู่ในที่มืด อยู่ ในชอบอยู่หลังประตูนะครับนี่ประตูนี้เปิดแล้ว Boogeyman อยู่ในนี้แต่ต้องกลัวถ้าไม่กลัวมันออกมาไม่ได้นะครับแต่พี่โอเป็นคนไม่กลัวผีเพราะฉะนั้นพี่โอก็จะไม่มีวันเจอ Boogeyman แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจิตอ่อนปุ๊บพอมันอาจจะทำเสียงโชงเช้งอาจจะแบบ สมมุติว่าห้องเรามันมี poltergeist มีผีประเภทชอบผลักของตกชอบทำของตกเนี่ยถ้าเราไม่กลัวมันก็จะไม่มีวันพัฒนาออกมาเป็น Boogeyman อาจจะเป็น Boogeyman ก็ได้แต่มันจะไม่มีวันที่มีฤทธิ์เดชทำอะไรเราได้แต่เมื่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยของตกผีแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเข้มแข็งขึ้นเพราะว่ามันกินความหวาดกลัวของเราเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่พี่โอเห็นว่ามันมีพัฒนาการของตัวละครจากเข้มแข็งไปอ่อนแอจากอ่อนแอไปเข้มแข็งคนอ่อนแอไปเข้มแข็งก็จะสู้กับ Boogeyman ได้คนเข้มแข็งไปอ่อนแอก็จะแพ้ในที่สุดนะครับอันนี้พี่โอถึงได้ชอบว่าหนังเรื่องนี้ถ้าเด็กๆได้ดูนะเด็กๆจะเกิดความเข้มแข็งหรือไม่ก็กลัวผีไปเลย เด็กจะเข้มแข็งแล้วจะต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นต่อสู้กับสิ่งที่น่ากลัวได้ วิธีการต่อสู้ก็คือใช้ความเข้มแข็งของเรานะครับแล้วก็ใช้แสงสว่าง ที่จะกำจัดมันได้พี่โอก็งงเด็กในเรื่องเหมือนกันคือบางคนกลัวมากเลยแต่ชอบอยู่ในที่มืดและครอบครัวเนี้ยมันก็เหมือนกับสอนนอกจากสอนคนแล้วก็สอนครอบครัวด้วยว่าครอบครัวในแบบของฝรั่งเนี่ยเขาแยกกันอยู่ทั้งที่เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาเพิ่งมีเหตุฆาตกรรมเพิ่งมีการฆ่ากันตาย เหตุเขาเรียกว่าอะไรอะฆ่าตัวตายนะครับเพิ่งจะมีเหตุ แต่3คนซึ่งอยู่ในความกลัวพ่อกับลูกอีก2คนก็ยังแยกห้องกันอยู่ ต่างคนก็ต่างกลัวต่างคนก็ต่างเจอพี่โอก็ไม่เข้าใจคือถ้าเป็นหนังประเภทยุโรปอื่นๆนะครับอย่างหนังสเปนหนังเอเชียก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีความกลัวขึ้นมาอย่างเงี้ยคนทั้งครอบครัวจะต้องมาผนึกรวมกันแล้วในห้องเดียวกันแล้วก็คือรวมกันเราอยู่อ่ะแต่นี่อะไรเพิ่งเกิดเหตุขึ้นสดๆต่างคนต่างนอนห้องใครห้องมันปิดไฟด้วย แล้วก็เกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ช่วยเหลือกันไม่ได้ช่วยเหลือกันไม่ทันทันไม่ทันอันนี้ต้องไปดูในโรงพี่โอไม่ spoil นะครับก็ขอพูดสั้นๆแค่นี้คือบอกแนวทางของเรื่องเพื่อที่จะได้ไปรับชมกันอย่างสนุกสนานพี่โอดูเรื่องนี้อย่างสนุกอย่างมีความสุขมันมี2ครอบครัวนะครับเรื่องนี้ครอบครัวที่เรา จะรู้ว่าเป็นต้นเรื่องที่ Boogeyman ทำได้กับครอบครัวที่ต้องสู้กับ Boogeyman เนี่ย ไปดูเอากันละกัน งานเขียนของสตีเฟนคิงไม่ทำให้เราผิดหวังอยู่แล้วแต่ความใจร้ายของสตีเฟนคิงที่พี่โออยากบอกคือแกชอบฆ่าเด็ก <laughs> ไม่ อันนี้มันเหมือน spoil เล่น ฆ่าเด็กแต่ว่าเด็กตัวเอกนี่จะอยู่หรือจะไปอันนี้ไปดูเองนะครับฆ่าเด็กตัวประกอบอ้าว มีตัวประกอบตายว่าอย่างนั้น อย่างในอิดก็เหมือนกันนะอันนั้นน้องชายพระเอกตาย โผล่มาพี่โอก็โอ้ตายแล้วไม่ไหวเลยสตีเฟนคิงใจร้ายมากนะครับแต่ในความใจร้ายก็คือเขาจะใจร้ายแต่แรกเขาก็ต้องให้กำลังใจเขาต้องพัฒนาตัวละครและตัวการพัฒนาของตัวละครแต่ละตัวดีมากแม้แต่ตัวที่เหมือนจะเข้มแข็งที่สุดนี่พ่อเป็นนักจิตวิทยาแต่ปล่อย <laughs> คือไม่สนใจสภาพจิตใจของลูกอันนี้ก็น่าเคืองเหมือนกันแต่เขาก็เขียนพัฒนาการให้ตัวพ่อก็ดีอยู่ตัวลูกก็ดีเขียนให้ตัวได้ดีนะครับพี่โอทิงชอบเรื่องนี้คือมันเหนือกว่าหนังผีทั่วไปไม่ใช่ว่าแค่หนีผีแล้วก็หาทางปราบผีด้วยตำรานู้นตำรานี้นี่ต้องอาศัยความกล้า ความเข้มแข็งของตัวเองและความสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เข้มแข็งได้เนี่ยตรงนี้พี่โอชอบมากมันคือครอบครัวความรักที่มีให้กันกับครอบครัวนะครับเป็นบทสรุปที่ดีมากของหนังก็เลยให้เรื่องนี้ได้ถึง8เต็ม10ถึงแม้ว่าคนอื่นจะให้แค่6แค่7ก็ตามครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วพบกันคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ